안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกันเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเบมอนกำลังเตรียมตัวที่จะออกรายการ M Countdown โปรโมท Like That นั่นเอง และก็มีข่าวออกมานะครับว่าคนที่ได้เข้าไปดูตอนอัดรายการเนี่ยบอกว่าช่วงท้าย RAMI นั้นได้รับบท Ending Fairy นั่นเองนะครับหรือว่าปิดจบแบบความสวยความปัง ถือว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับเมน RAMI บอกว่าเป็นครั้งแรกของสาว RAMI ที่ได้ทำ Ending Fairy และก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ครบทั้ง 7 คนแล้วได้ทำ Ending Fairy กันครบทั้งวง สวยๆ ปังๆ เลิศๆแบบ RAMI เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับว่า Ending Fairy ของ Like That บนเวที M Countdown นั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง RAMI เนี่ยจะโชว์ damage สุดรุนแรงและ charisma ที่ระเบิดพลังความ visual ขนาดไหน ก็รอติดตามสาว RAMI กันได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆเรื่อง visual ตาแตกเนี่ยยกให้ BABYMONSTER เป็นอีกหนึ่งวงเลยที่สวยจบครบทั้ง 7 คน และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีประกาศออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า BABYMONSTER เพิ่มรอบที่ญี่ปุ่นในรอบ final นั่นเองสำหรับแฟนมีตนะครับ See you there ญี่ปุ่นเนี่ยรับไปเลย 3 รอบจุกๆนะครับในการปิดจบครั้งนี้ เท่ากับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้เจอเบมอนเยอะสุดเลยในงานแฟนมีต5 ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับและประเทศอื่นๆเนี่ยจะเป็นครั้งละ 1 เองแล้วก็ที่ไทยเพิ่มรอบเป็น 1 ก็เลยได้เป็น 2 ไปครับสูงสุดคือญี่ปุ่น รองลงมาคือประเทศไทยนอกจากนั้นที่อื่นๆ ก็จะมีแค่ครั้งละ 1 วันเท่านั้น แฟนญี่ปุ่นมีเฮเลยทีนี้ และก็คนที่สามารถบินไปได้เนี่ยก็จะได้โอกาสเพิ่มจะไปเจอเบมอนด้วย บางคนเนี่ย3วันติดแน่นอน แฟนมีตครั้งนี้นะครับของ BABYMONSTER 10 รอบด้วยการจุกใจมากๆ แต่เชื่อว่ายังมีคนที่อยากไปอีก แล้วก็ยังคงไม่พอ ครั้งหน้าต้องเพิ่มแล้วไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มรอบแต่ต้องเพิ่มประเทศด้วยเพราะคนอยากเจอเบมอนกันเยอะมากๆนะครับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องของ BABYMONSTER กันเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ อันยอง